เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชทานเพลิงศพสมเด็จพระพุทธชินวงศ์อดีตเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามณเมรุหลวงหน้าพระพาอิสริยาภรณ์วัดเทพศิรินทราวาสซึ่งมรณภาพด้วยโรคหัวใจล้มเหลวเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ขณะชนมายุได้ เจ็ดสิบสี่ ปีในวโรกาสนี้สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนาได้เสด็จไปในการนี้ด้วย พระพุทธชินวงศ์มีนามเดิมสุวรรณเขื่อนเพชรเกิดเมื่อวันที่ ห้า มิถุนายน สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม เป็นบุตรของนายจีวงเรืองศรีและนางขันแก้วเวียงมูลเป็นคนจังหวัดเชียงรายโดยกำเนิดได้บรรพชาเป็นสามเณรเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ที่วัดนางแลจังหวัดเชียงรายขณะอายุได้ สิบสี่ ปีและได้อุปสมบทณวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพขณะอายุได้ ยี่สิบ ปีโดยได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยธรรมจนสอบได้ปริญญาธรรมเจ็ดประโยคซึ่งตลอดชีวิตการครองสมณเพศของสมเด็จพระพุทธชินวงศ์นั้นได้ประกอบคุณประโยชน์ต่างๆแก่พุทธศาสนาและสังคมไทยอย่างมากมายอาทิเป็นผู้ก่อตั้งคณะพระธรรมจารึกเพื่อเดินทางไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาให้กลุ่มชาวเขาและจัดตั้งศูนย์อบรมพระพุทธศาสนาแก่พระภิกษุสามเณรชาวเขาตามจังหวัดต่างๆในเขตภาคเหนืออาทิจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนอกจากนั้นยังเป็นประธานกรรมการอำนวยการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามซึ่งได้ดำเนินการมาจนถึงทุกวันนี้